กระเบื้องหลุดล่อนทำไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพียงแค่ สอง วันเท่านั้นสภาพพื้นกระเบื้องก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พามาดูหน้างานบ้านลูกค้าของฝนเองค่ะ บ้านหลังนี้อายุประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ เจ้าของบ้านเล่าว่ามีเสียงกระเบื้องดันโก่งจนหลุดล่อนหลายจุด โดยใช้เวลาแค่ สอง วันเท่านั้นค่ะ ก็ลามเป็นวงกว้างตามในคลิปเลย ใครกำลังประสบปัญหานี้อยู่กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ฝนจะพามาดูวิธีแก้ไขงานกระเบื้องระเบิดหลุดล่อนแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการรื้อกระเบื้องที่หลุดล่อนออก เพื่อตรวจดูสภาพพื้นเดิมว่าแข็งแรงไหมหากพื้นเดิมยังดีอยู่ก็สามารถปูกระเบื้องแผ่นใหม่ทับได้เลย แต่หากพื้นเดิมไม่แข็งแรงมีการกระเทาะหลุดล่อนได้ง่าย ให้สกัดออกแล้วเทปรับระดับใหม่ก่อนปูกระเบื้อง จากนั้นหาฉากหาลายแนวกระเบื้อง และคำนวณขนาดแผ่นเศษที่ขอบผนังให้ดี ขั้นตอนนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆค่ะ เวลาปูแล้วหน้างานจะออกมาสวย งานดูเรียบร้อยสบายตา กระเบื้องไม่เป็นเศษหางหนู จากนั้นให้เตรียมพื้นผิวที่เราจะปูกระเบื้องให้ดี ดูดเศษปูนฝุ่นผงออกให้ได้มากที่สุด จากนั้นใช้แปรงชุบน้ำลูบฝุ่นและสิ่งสกปรกออกให้หมด ต่อมาเป็นขั้นตอนของการผสมกาวซีเมนต์ค่ะ ขั้นตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเลือกปูนกาวให้เหมาะสมกับขนาดของกระเบื้องเราด้วยนะคะ อย่างหน้างานนี้เจ้าของบ้านเลือกใช้เป็นกระเบื้องพอสเลนขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ปูนกาวฝนก็จะใช้ของซิกาไทย สามสี่ศูนย์ สีฟ้าตัวนี้ค่ะ เป็นกาวซีเมนต์ที่สามารถปูได้ทั้งกระเบื้องเซรามิก กระเบื้องพอสเลน และกระเบื้องแกรนิโตที่มีขนาดใหญ่ถึง หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรเลยค่ะ มีคุณสมบัติที่ยึดเกาะดีเยี่ยม ปาดลื่น เนื้อละเอียดใช้งานง่าย ที่สำคัญไม่มีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ โดยสามารถตวงส่วนผสมตามที่ระบุข้างถุงกาวซีเมนต์ได้เลย ต่อมาเป็นขั้นตอนของการปูกระเบื้องค่ะ เทคนิคที่จะเพิ่มการยึดเกาะกระเบื้องได้เป็นอย่างดีอีกอันเลยก็คือ การใช้เกรียงหวีปาดปูนกาวลงบนพื้นผิว และถ้ากระเบื้องที่เราใช้มีขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร ให้ปาดปูนกาวด้านหลังกระเบื้องเป็นชั้นบางๆ แบบนี้ด้วยนะคะ จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะได้เป็นอย่างดีเลยค่ะจากนั้นใช้ค้อนยางเคาะปรับระดับบนกระเบื้อง หรือถ้ามีเครื่องสั่นกระเบื้องแบบนี้ก็ยิ่งดีเลยค่ะ มันจะช่วยให้ปูนกาวกระจายเต็มแผ่นได้ง่าย เครื่องนี้ฝนว่าดีค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการใส่อุปกรณ์ปรับระดับกระเบื้องค่ะ จะช่วยยึดกระเบื้องให้ได้ระนาบเดียวกันตามที่เราต้องการ เมื่อปูกระเบื้องเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยยาแนวร่องกระเบื้องด้วยกาวยาแนว ก่อนทำการยาแนวให้เอาอุปกรณ์ปรับระดับกระเบื้องออกก่อนนะคะทำความสะอาดเศษสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในร่องกระเบื้องให้สะอาด จากนั้นทำการผสมกาวยาแนวให้กวนจนส่วนผสมเข้ากันดีและเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ตัวกาวยาแนวฝนใช้ของซิกาไทหกสามศูนย์ ที จี วาย แกลบสูตรพรีเมียมตัวนี้ค่ะ เป็นอีกตัวที่ฝนก็ใช้อยู่บ่อยๆค่ะ นอกจากจะกันน้ำได้ดีแล้วก็ยังช่วยป้องกันการเติบโตของแบคทีเรีย ตะไคร่น้ำและราดำซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดคราบสกปรกฝังแน่น หรือการเสื่อมสภาพของยาแนวได้ด้วย โดยวิธียาแนวทำได้ง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ ใช้ยางปาดกาวยาแนวลงร่องกระเบื้อง โดยปาดให้เป็นแนวเฉียง เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ยาแนวเต็มร่องทำได้ง่ายๆค่ะ โดยใช้เกลียงปาดยาแนวปาดลงไปในร่องแบบนี้ค่ะ แล้วปาดหน้าซ้ำอีกทีทำแบบนี้การยุบตัวก็จะน้อยช่วยให้ยาแนวเต็มร่องสวยค่ะ จากนั้นปาดกาวยาแนวส่วนเกินออกปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วเช็ดทำความสะอาด ถ้าเป็นกระเบื้องผิวมันช่างจะใช้สกอตไบรท์แต่งขอบยาแนวแบบนี้ค่ะ จะช่วยขัดยาแนวส่วนเกินที่ล้นออกมา ได้อย่างง่ายดายร่องยาแนวก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเปิดให้ใช้งานบริเวณที่ได้ทำการยาแนวไว้ เพียงเท่านี้ก็ได้พื้นใหม่สวยๆแบบนี้แล้วค่ะ ลืมสภาพพื้นเดิมๆที่หลุดล่อนไปเลย แค่ปูกระเบื้องใหม่ก็เหมือนได้บ้านใหม่กันเลยทีเดียว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบฝนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ